สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ ลาบปลานะคะ ย่าหนิงจะลาบปลานะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะปลานะคะ เป็นปลากระบอกนะคะ นี่ค่ะ เราก็ อ้าว สับเรียบร้อยนะคะ ลอกหนังออก แล้วก็สับนะคะ ลอกหนังออกแล้วก็สับปลานะคะ แล้วเราจะตำให้ละเอียดนะคะ ตำให้ละเอียด ตำให้เนื้อปลาละเอียดเลยนะคะ เหนียวเลยนะคะ นี่นะคะ เหนียวแบบเหนียวเหนียวเลยนะคะ ก็จะตำให้ละเอียดนะคะ เอาหนังปลาออกนะคะ แล้วก็สับนะคะ สับให้แหลกๆนะคะ ให้ละเอียดนะคะ แล้วก็จะตำอีกรอบนะคะ นี่ค่ะ ใช้ตำนะคะ ตำให้ละเอียดอีกนะคะ นี่ค่ะ ตำให้ละเอียด ตำให้เหนียวนิบเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ตำนะคะ นี่ค่ะ เราตำนะคะ เนื้อปลาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ พอตำให้ละเอียดแล้วเนื้อปลานะคะ จะเหนียวนะคะ ละเอียดนะคะ นี่ละเอียดแล้วก็เหนียวแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มีเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงนะคะ นี่หั่นไว้แล้วนะคะ หอมนะคะ เป็นหอมผักหอมเปรย์แล้วก็ผักหอม ผักหอมบั่วแล้วนี่แหละนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมีเครื่องปรุงนะคะ ก็ชูรสแล้วก็น้ำปลานะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือต้มนะคะ นี่ค่ะ ต้ม เป็นน้ำต้มนี่ค่ะ ที่จะมาปรุงนะคะ นี่ก็ต้มปลานะคะ ค่ะ ส่วนที่ต้มหัวนะคะ แล้วก็หนังนะคะ เราก็จะต้มนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีข้าวคั่วนะคะ ที่จะใส่นะคะ ข้าวคั่ว แล้วก็พริกคั่วนะคะ ตอนนี้ก็คงคั่วพริกอยู่นะคะ ค่ะ วิธีการลาบปลานะคะ ของชาวบ้านเรานะคะ ค่ะ พื้นบ้านเราก็จะกินอีสานนะคะ ก็จะกินปลาดิบ อย่างนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าปลาดิบนะคะ ลาบปลาส้มปลานะคะ ปลาดิบนะคะ แต่ดิบก็แล้วก็ใส่เครื่องหอมเยอะๆนะคะ ค่ะ ก็ถ้าคนกินดิบไม่ได้ก็เอาไปคั่วนะคะ ค่ะ จะเอาไปคั่วนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ไปคั่วค่ะ แต่ว่ากินดิบหน่อยก็อร่อยอยู่นะคะ ค่ะ มันจะมีรสชาติแปลกกันนะคะ พอไปคั่วมันจะเหมือนป่นนะคะ แต่รสชาติจะหอมกว่าป่นนะคะ ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เราก็จะมารอการปรุงรสนะคะ แล้วย่าก็จะไปเก็บผักมากินกับลาบปลานะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ปรุงนะคะ เก็บผักก่อนนะคะ นี่ก็คือผักแมงดานะคะ ที่จะไปกินกับลาบปลาจะใช้ผักที่กลิ่นแรงๆหน่อย กินฉุนๆหน่อยนะคะ คือผักแมงดานะคะนี่ค่ะ ก็หลังบ้านเหมือนเดิมแล้วค่ะ มีสวนครัวสวนผักที่หลังบ้านนะคะ ไม่ได้ไปเก็บที่ไกลเลยนะคะ ก็มีผักแมงดา แล้วก็ไปเก็บผักอะไรอีกนะคะ เก็บผักแมงดาแล้ว ตรงนี้หญ้ารกเหลือเกิน ยังไม่ได้หญ้านะคะ ตรงนี้นะคะ นี่มะละกอก็กำลังเริ่มขึ้นแล้ว อันนี้ก็คือผักคำเม็กนะคะ ผักคำเม็กแก่หมดเลย แมลงกินด้วย โอ้โห เอาหญ้าออกให้ก่อน แก่หมดแล้วค่ะ คำเม็กแก่หมดแล้ว ไม่ได้เลย ไปเก็บผักอะไรอีก ต่อไปก็ผัก อ้าว นี่นะคะ ผักสลังนะคะ นี่ผักสลังนะคะ เรียกว่าผักนี้คือผักสลัง ผักสลังนี้แต่ก่อนจะอยู่บนภูเขานะคะ เราก็เอามาปลูกที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ แต่ก่อนเราไม่รู้จักที่จะเอามาปลูกที่บ้าน แล้วก็ขึ้นเขาเก็บนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เรารู้วิธีแล้วนะคะ เราก็มาเก็บที่บ้านค่ะ ปลูกที่บ้าน แล้วก็ได้เก็บที่บ้านกินนะคะ นี่ค่ะ ผักสลังนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเก็บผักอะไรอีกล่ะ ผักมะแขงนะคะ โอ้ พริกสดนู่น พริกสดแล้วก็สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักมะแขงก่อนนะคะ มะแขงมะเขือนะคะ ไปค่ะ เดินไปกับย่านะคะ เก็บมะแขงมะเขือ นี่ก็ผักมะระด้วยนะ เก็บผักมะระด้วย เดี๋ยวเก็บผักมะระก่อนเนาะ เก็บผักมะระก่อน ที่ผักมะระก็รกเลย นี่คือผักมะระนะคะ ตัวนี้ผักมะระนะคะ นี่ค่ะ ผักมะระ ผักมะระก็เป็นลูกนะคะ เดี๋ยวก็เป็นลูกเลยเนาะ ลูกผักมะระ เก็บลูกไปกินด้วย ลูกผักมะระจะออกรสชาติขมนะคะ นู่นไปถึงนู่นแล้ว เดี๋ยวไปเก็บตรงนี้ก่อน ตอนที่มันขึ้นใหม่ๆนะคะ มันสวยๆนะคะ แต่ตอนนี้มันแก่แล้วนี่ ดึงเอาซะเลย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เยอะแล้วนะคะ ผักมะระแล้ว สุดท้ายเราก็จะไปเอามะแข้ง คือมะแข้งนี่คือผักมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงเราจะเรียกว่ามะแข้งนะคะ นี่นะคะ เราก็เก็บมะเขือพวงนะคะ ไปกินกับลาบปลานะคะ ลาบปลา ป่นเขียด ป่นกบได้หมดนะคะ แต่วันนี้เราลาบปลานะคะ ป่นกบน้อยก็อร่อยนะ โอ้ย อยู่ตรงนู้นย่า ตรงนู้นเลย เอาถึงหรือเปล่านี่ เดี๋ยวเราจะจับไว้ก่อน แล้วจะไม่ถึง อุ้ย หนามปัก มะแข้งมีหนามนะคะ โอ้ย มะแข้งมีหนามค่ะ หนามปักมะแข้งมือค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้แล้วนี่ค่ะ มะแข้งนะคะ เราก็ได้แล้ว เราก็กลับนะคะ ตอนนี้ค่ะ ไปปรุงลาบปลานะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่พริกคั่วนะคะ ข้าวคั่วนะคะ ลงไป หอมลงไปแล้วนะคะ เราใส่ลงไปแล้ว แล้วก็น้ำนะคะ น้ำที่จะเติมลงไปคือน้ำต้มนะคะ น้ำต้มปลานะคะ เติมลงไปแล้วนะคะ นี่นะคะ คนนะคะ คนให้มันเหนียวนะคะ ให้มันเหนียว เข้ากันเหนียวเลยนะคะ เติมพริกเข้าไปอีก เติมพริกเข้าไปอีกนะคะ ให้มีรสชาติเผ็ดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าลาบปลานะคะ มันก็คาวเนาะ เราก็ทำให้มีรสชาติออกเผ็ดหน่อยนะคะ นี่นะคะ เราก็เก็บผักมาแล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะกินแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลาบปลานะคะ ผักที่เก็บมานี่นะคะ นี่ก็คือหน่อไม้ไร่ต้มนะคะ หน่อไม้ไร่ต้มนะคะ ค่ะ มะระนี่คือลูกมันนะคะ ลูกมะระก็กินได้นะคะ นี่นะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ